ไม่เคยเห็นเผือกทอดหน้าตาแบบนี้เลยอะ อร่อยมาก หอมไข่ด้วยเว้ยแล้วตัวหนังมีความแบบข้างบนกรอบๆ จุยๆ แบบกัดเข้าไปแล้วแบบมันแตกโพละหืม อันนี้ดีอะเพราะว่าหนังอะมันไม่แห้งเว้ย เป็นหนังที่มันมีความฉ่ำ มีความจุยอยู่จริงๆ ไม่ใช่แบบหนังแห้งๆกรอบๆอะ อืมแบบดี เนื้อนุ่ม แน่น อร่อย ซุปอะพอมันมีไข่อะมันน่ากินสุดๆแก อืมร้อนๆเลยซุปหวาน น่ากินมาก ขอชิมเลย คือรสชาติเข้มข้น เปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานคือครบรส เนื้อวัวดี เชื่องจีก็โอเคมาตรฐาน หืม อร่อย สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง kaewbaiyaii ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เยาวราชใช่ปะมันคือเยาวราชปะใช่ มันคือเยาวราชนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ซอยที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ คือซอย Texas ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามากินร้านสุกี้ดังในตำนานที่อยู่คู่เยาวราชมาอย่างยาวนานนะคะ ร้านนี้คือเป็นร้านที่แบบดังมากตำนานสุดๆนะคะ นั่นก็คือร้าน Texas สุกี้นั่นเองจ้า ร้านนี้อยากกินมานานแล้ว เรายังไม่เคยมีโอกาสได้กินสักทีนะคะ คนรอบตัวหลายคนแนะนำแบบสุดๆ เข้าไปดูรีวิวมาคือรีวิวดีรีวิวเยอะมากนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาลองกินด้วยตัวเองเลยซะว่าเฮ้ยมันจะเป็นอะไรอร่อยสักแค่ไหนนะคะ แล้วก็ร้านนี้มีเมนูข้างในเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะสั่งอาหารแบบทุกชนิดกินไปเลย เอาให้แบบเยอะๆเต็มโต๊ะ เข้าไปดูกันเลยจ้าว่าข้างในมีอะไรกินกันบ้างไป ก็คือว่าตอนนี้นะคะ ทั้งหมดนี้คืออาหารที่เราสั่งมาจ้า ที่ Texas สุกี้นะคะ ก็จะมีแน่นอนว่ามีเมนูสุกี้หลายอย่างให้สั่งไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่เนื้อกุ้งทุกอย่างแล้วก็รวมถึงแบบพวกลูกชิ้นต่างๆเขาก็มีอยู่แล้วในส่วนของสุกี้นะคะ นอกจากนั้นมันก็จะยังมีเมนูอื่นๆให้สั่งอีกมากมายหลายอย่าง ก็คือมันจะเป็น feel แบบเป็นร้านอาหารจีนนิดนึง เมนูก็จะมีเยอะมาก แต่ว่าวันนี้เมนูที่เราสั่งมาเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเมนูแนะนำของเขานะคะ ที่อยู่ในหน้าแรกเขาจะแบบมีเมนูแนะนำในเล่มเลยว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งที่เราสั่งมาก็จะเป็นเป็ดย่างฮ่องกงนี่ที่เราสั่งมาเป็นไซส์เล็กราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทข้าวอบเผือกราคาแปดสิบเก้าบาทนะคะปอเปี๊ยะฮ่องเต้นะคะจานละหนึ่งร้อยสามสิบบาท แล้วก็จะมีผัดหมี่ฮ่องกงอ่ะราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทอ่าอันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบในหมวดแบบอาหารเป็นจานๆที่ให้สั่งแล้วนอกจากนี้มันยังมีอีกหลายเมนูนะทุกคนแต่ว่าเราไม่ได้สั่งมา ซึ่งวันนี้ก็คือสั่งมาเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมแต่ว่าอยากสั่ง
อยากสั่ง
จริงๆอ่ะร้านเนี้ยใน Google นะทุกคนรีวิวอ่ะคือ สองพัน กว่า แล้วคือเป็นระดับแบบสี่ดาว นี่คือถือว่าแบบ very good เยี่ยมยอด ก็คือมีคนรีวิวเยอะ แล้วก็แบบรีวิวดีด้วย แล้วก็ลองถามจากคนรอบตัวหลายๆคน ซึ่งจริงๆหลายคนเคยมากินแล้วร้านนี้ แต่ดิฉันไม่เคยมากิน วันนี้ก็เลยแบบอยากมากินแล้วก็ถ่ายคลิปให้เพื่อนดูด้วยว่ามันเป็นยังไงนะคะ จากเท่าที่ดูมาเนี่ย feel สุกี้มันก็จะเป็น feel แบบสุกี้โบราณ แล้วคือน้ำจิ้มเขาก็จะมีน้ำจิ้มเป็นแบบสูตรเฉพาะของเขา ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจอีกเช่นกันว่าเฮ้ยมันจะยังไงสุกี้เขาอะไรอย่างงี้ อ๋อ แล้วก็นี่จ้ะพริกกระเทียมมาแบบอย่างเงี้ย เอาไงแบบว่าเติมไปเลยแกจุกๆ แบบเฮ้ยเป็นกระเช้าอย่างงี้ไปเลย feel นั่น feel นี่ ก็เดี๋ยวไปกินกันเลยจ้าว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะขอเริ่มจากการกินอาหารที่เป็นจานๆก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะ เพื่อความร้อนสดใหม่ ขอเริ่มที่ผัดหมี่ก่อนเลย เพราะว่ามันน้องยังแบบร้อนๆเลยร้อนๆเลยอยู่
ปวดหลังอ่ะ
หน้าตาเป็น feel แบบหมี่ซั่ว เส้นเป็นแบบเส้นหมี่เล็กๆ หืมหอมมาก กลิ่นหอมมาก หืม อร่อย เราสั่งหมี่ซั่วทะเลมันก็จะมีปลาหมึก มีกุ้ง อันนี้หมึกกรอบหรือปลาหมึกเฉยๆหรอหมึกกรอบเหรอ
หมึกกรอบครับ
จริงเหรอวะ
ไม่ต้องเข้มก็ได้แม่
เอ้ยหมึกกรอบ
โธ่
โอเค <laughs> กลิ่นคือหอม หอมกลิ่นคั่วกระทะมาก ความร่วนความแห้งของมันคือกำลังดี ไม่มันไม่เละ ผัดมาแห้งกำลังดี อร่อยหอมมาก ส่วนรสชาติก็จะเป็นแบบเค็มนัว แล้วก็เหมือนมีเผ็ดเผ็ดพริกไทยเว้ย แล้วว่าที่มันหอมน่าจะเป็นเพราะพริกไทยด้วย แบบแบบกลิ่นพริกไทยคือหอมมาก ปลาหมึกกรอบดี เราขอชิมกุ้ง อืม กุ้งเป็นกุ้งแก้ว แบบเด้งๆ แต่ถือว่าอร่อยโหยอันนี้จานนี้ดีถือว่าเปิดมาได้ประทับใจ อร่อยมาก หอมไข่ด้วยเว้ย อืม อร่อย ขอดูน้ำหนึ่งที อ๋อแล้วก็จะบอกว่าที่นี่เขามีน้ำชาให้ทานนะคะ น้ำชาแบบเขาจะมาเติมให้ตลอด ต่อมาเรามาทานในส่วนของติ่มซำกันดีกว่า ซึ่งติ่มซำวันนี้สั่งมาสี่อย่าง เป็นแบบไข่เค็มฮะเก๋า จีปู แล้วก็ไข่เยี่ยวม้า มันก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มีสามลูก สามสิบแปดบาทแหละฮะเก๋า แล้วเขาก็จะเทจิ๊กโฉ่วใส่ถ้วยมานะคะ ขออนุญาตรับประทานเลย เอาไปจุ่มจิ๊กโฉ่ว อืมน้องไม่ขึ้นอ่ะ อืม แป้งนุบๆ หลุมๆ ต่อเนื่องด้วยขนมจีบปู อืม ต่อมาไข่เยี่ยวม้า อันนี้คืออันใหญ่มาก เพราะว่าใน ในหนึ่งเข่งมีสองชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่มาก จิ้มจิ๊กโฉ่จ้า อืม เต็มปากเต็มคำแบบสุดๆ ติ่มซำนะคะ ก็จะเป็น รสชาติแบบทั่วไป เบสิก แบบไม่ได้กินแล้วแบบฮู้ขนาดนั้น แต่ว่า อร่อยไม่แย่ เหมาะสมกับราคา สามสิบแปด บาท ตัวติ่มซำอ่ะ เบสมันก็จะคล้ายๆกัน มันน่าจะเป็นหมูผสมกุ้ง เดาๆเอานะคะ แต่ว่าก็คือเป็นรสชาติแบบที่กินได้เป็นมิตร เรากินเป็ดดีกว่า ต่อไป อ่ะ เป็ดย่าง ซึ่งก็คือแบบหน้าตาดีมากทุกคน อืม เป็ดโอเคเลย อืม เป็ดดี เนื้อนุ่ม แน่น อร่อย ไอตัวหนังมีความแบบข้างบนกรอบๆ จุยๆ แบบกัดเข้าไปแล้วแบบมันแตกโพละหืม อันนี้ดีอ่ะ เพราะว่าหนังอ่ะ มันไม่แห้งเว้ย เป็นหนังที่มันมีความฉ่ำ มีความจุยอยู่จริงๆ ไม่ใช่แบบหนังแห้งๆกรอบๆอ่ะ แล้วคือกินเข้าไปคือแบบ โอ้โห เมื่อกี้คือดีมาก เพราะฉะนั้นขอตอกย้ำ ความสำเร็จในปากอีกหนึ่งครั้งด้วยคำนี้นะคะ
กินถั่วด้วย
อืม น้องตะก้อบอกให้กินถั่วด้วย กินถั่ว อืม อันนี้กินถั่วต้องกินขิงด้วย ขิง ใครมาแนะนำว่าต้องสั่งเป็ด ดี เยี่ยมยอด ส่วนตัวซอสก็จะเป็นแบบเค็มหวาน อร่อย รสชาติเป็นมิตร อันนี้คือสามารถราดข้าวราดบะหมี่กินน่าจะแบบ very good อร่อย ต่อไปนี้เป็นข้าวอบเผือกนะคะ ก็คือเป็นเมนูแนะนำของเขาอีกเช่นกัน ข้าวข้างในหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ว้าว ร้อนเลย ร้อนเลยนะทุกคน ขออนุญาตเป่าหุงร้อนอะ โหหอมเผือก หอมเผือก แล้วก็แบบเหมือนหอมพวกเห็ด อืม เพราะมันมีเห็ดหอมด้วย ในนี้ดูมีเครื่องหลายอย่างมากนะคะ อืม อร่อย อืม ต้องอธิบายก่อนว่า มันไม่ได้แบบ เผือกตะโกนนะ มันคือ feel like ข้าวอบหม้อดิน ซึ่งอ่ะเดี๋ยวจะมาดูว่าข้างในมีอะไร ข้างในก็คือมีหมูที่เปื่อยมากเมื่อกี้นะ เหมือนเป็นหมูตุ๋นสามชั้นที่มันแบบ นุ่มละลายเข้าไปเลยเว้ย มีหมู มีกุ้ง เห็ด และนี่ก็คือเผือก เดี๋ยวขอกินแบบคำนี้ที่มีทั้งเห็ดกุ้งทั้งหมู และมีเผือกในคำเดียวกันแบบ จุกๆ แบบคำใหญ่ๆ ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ย อันนี้คือกินให้รู้ว่ามันถ้ากินทุกอย่างในคำเดียวกันมันจะเป็นยังไง หืม อร่อยมาก หืม กินเจอเผือกแล้วคือโคตรดี เพราะว่าเผือกแบบ นุ่ม นวล คือรวมกับข้าวคือเลิศมาก แต่จะย้ำว่าทุกอย่างในถ้วยเนี้ยคือมันอบ มันตุ๋น มันเปื่อยอะไรมาไม่รู้ แต่คือทุกอย่างมัน นุ่มเว้ย เมื่อกี้กินเข้าไปคำใหญ่แต่คือเคี้ยวไม่ยากเลย เพราะว่าทุกอย่างนุ่มแล้วก็ละลายกลืนรวมเข้าไปในปากคำเดียวมันแบบอ้อ อ้อ สิ่งนี้คือปอเปี๊ยะฮ่องเต้จ้าแม่จ๋า เดี๋ยวจะคีบให้ดูว่ามันแบบมันหนามากอะทุกคน อันเนี้ยมันคือชิ้นใหญ่แบบชิ้นใหญ่มากอะเดี๋ยวนึงนะ อืม ดูดิ แกเห็นความหนาปะ มันแบบเฮ้ย แก แล้วเขาก็เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มหวานนะจ๊ะ เราก็ จัดไปเลย หืม แน่นมาก อืม ข้างในเนี่ยเป็นส่วนผสมของกุ้งและหมู และน่าจะมีถั่ว เพราะหอมถั่ว texture มันไม่มี texture กรอบๆของถั่วนะ แต่ว่าได้กลิ่นถั่ว ก็คือนี่เป็นของทานเล่นแบบกินได้แบบ joy ๆ ต่อมาเผือกทอดค่ะทุกคน ไม่เคยเห็นเผือกทอดหน้าตาแบบนี้เลยอะ ปกติเผือกทอดที่เคยกินอะ ข้างนอกแป้งข้างนอกมันจะเป็นแบบฝอยๆ ใหญ่ๆ แต่อันนี้มัน feel เหมือนโคโรเกะเลยอะ เหมือนแบบพวกแบบอาหารญี่ปุ่นที่เป็นแบบมันฝรั่งทอดอะไรเงี้ย หน้าตาคือไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนงง ซึ่งลูกใหญ่ เราจะคีบให้ดู หูหนักว่ะ อันนี้คือแบบใหญ่มาก ลูกใหญ่ เดี๋ยวจะ กินโชว์ว่าข้างในเป็นยังไง จิ้มน้ำจิ้มบ๊วย หืม เผือกทอดอร่อย ดี ตัวเผือกใช่ป่ะ เนียน นุ่ม นวล และปรุงรสมาดี เผือกแบบตะโกนอะแล้วก็ตัวไส้ข้างในก็คือทำมาดี กินกับน้ำจิ้มบ๊วย คือ เผือกทอดดี แนะนำ อาหารจานๆเนี่ย กินครบทุกอย่างที่สั่งมาแล้ว ต่อไปเป็นเวลาของสุกี้จ้า นี่จ้าเราได้ใส่ผักทั้งหมดลงไปแล้วนะคะ ซึ่งก็กินผักประมาณนี้เวลากินสุกี้ก็คือเป็นผักกาดขาวป่วยเล้งเห็ดฟักทอง เป็นประมาณนี้ หม้อคือเดือดเร็วมากทุกคน เดี๋ยวจะขออนุญาตใส่ พวกของสุกี้ลงไปนะคะ อันนี้เป็นปลาสวรรค์จ้ะ ซึ่งคือเป็นเมนูแนะนำที่นี่ของเหมือนกัน เอ้ยพูดอะไรอ่ะ เป็นเมนูแนะนำที่นี่ เออเนี่ยอ่ะ ปึ๊บใส่ปลาสวรรค์ลงไป สิ่งนี้เป็นในส่วนของเกี๊ยวปลาค่ะ อันนี้คืออยากกินชอบ ไอเลิฟเกี๊ยวปลานะคะ อันนี้สาหร่ายทรงเครื่องหรือสาหร่ายอะไรสักอย่างประมาณนี้สาหร่ายทรงเครื่องแหละ น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ใส่ลงไปเลยหรือว่านี้เราควรจะชุบไข่ไหมนะ ไม่ชุบ ใส่เลยและในส่วนของอันนี้เป็นลูกชิ้นฮ่องเต้ที่เขาแนะนำนะคะแต่ว่าน้องมาหน้าตาเป็น feel like แบบหมูสับที่เป็นก้อนมาเลย เราว่าก็คือไม่รู้ยังไงเหมือนกันอ่ะอันนี้เป็นลูกชิ้นฮ่องเต้ที่เขาบอกว่าเขาก็แนะนำ แต่นี้มันไม่เหมือนลูกชิ้นเลยมันเหมือนหมูเลยอะทุกคนอ่ะ เราจะเอาใส่ลงไปเลยจ้า น้องมาเป็นแบบติดกันนะ ใส่ลงไปเป็นก้อนๆแล้วกัน กูว่ากูต้องเปิดเดือดมาก ฟืบ หม้อเดือดแบบกดเดือดมากคือเดือดเลยเดี๋ยวนี้ โดยด่วน ดิฉันขอเอาอันนี้จุ่มไข่ที่เหลือลงไปด้วยกันเพราะว่าดิฉันจะราดไข่ลงไปอันนี้คือเป็นเคสที่ก็ไม่ลับหรอกหลายๆคนน่าจะรู้กันถ้ากินอะไรที่เป็นสาหร่ายนะทุกคนเอามา จุ่มไข่แล้วก็ใส่ลงไป สาหร่ายเราจะไม่แตกเพราะว่ามีไข่หุ้มอยู่แต่มันก็ใช้ได้เป็นบางครั้งนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ข้อเท็จจริงคือยังไงนะคะ เนี่ยแล้วก็ ใส่ลงไป ทำให้สาหร่ายยังติดอยู่ ฟืบ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลย อันนี้คือหมู ใส่ลงไปเลย ในขณะที่หม้อเดือดๆแบบนี้ดิฉันก็ จะทำการเทไข่ผ่านกระชอนลงไปเพื่อให้ไข่มันเป็นแบบเส้นๆนะทุกคน แล้วก็วน น่ากินมากแก มันก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะจ๊ะ ซุปเราก็จะนัวไปด้วยไข่ และนี่คือหม้อสุกี้ที่เต็มไปด้วยของอร่อยค่ะทุกคนแล้วก็คือข้างหน้านี้น่ากินมากน้องไข่เป็นเส้นๆสุดยอด เดี๋ยวรอน้องสุกทั้งหมดแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะมากินให้ดูกันจ้า นี่จ้าเดี๋ยวจะให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยซุปอะพอมันมีไข่อะมันน่ากินสุดๆแก ร้อนๆเลยแบบคนไทยคนแรก หืมร้อนๆเลยหืมซุปหวานหวานจังหรือเพราะเราใส่ผักไปเยอะด้วยแต่ซุปเขาก็น่าจะหวานอยู่แล้วนะ โหยอร่อยอ่ะ อืมซุปอร่อย สุดยอดอ่ะนะโชว์น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเขาจะเป็นแบบนี้นะทุกคนคือรสชาติเข้มข้นเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานคือครบรสแล้วจะมีการหอมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเครื่องเทศของเขาไม่แน่ใจแต่ว่านี้เราเติมพริกกระเทียมมะนาวลงไปนิดหน่อยนะแบบว่า เพิ่มความจัดจ้านแล้วแต่ก็คือปรุงแล้วแต่ใครชอบได้เลยว่าถ้าใครอยากเพิ่มเผ็ดก็คือเพิ่มพริกไปอีกจำนวนมาก อืม อร่อย น้ำจิ้มอร่อยมาก แล้วก็อ๋อเดี๋ยวอันนี้จะโชว์ผลสัมฤทธิ์ของการที่เราเอาไข่ห่อสาหร่ายทุกคนเนี่ยมันก็จะไม่หลุดนึกออกปะมันก็จะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ อันนี้คืออันที่แบบไม่ห่อไข่สาหร่ายมันก็จะแบบหลุดออกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นคืออันนี้เป็นเคล็ดลับหรือเคล็ดไม่ลับไม่รู้ แต่ว่าบอกไว้เผื่อใครไม่รู้ เอาไปจุ่มไข่แล้วก็ลงไป มันจะได้แบบอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้ เพราะฉะนั้นคือกินอันนี้ก่อนเลยสาหร่ายลงไปแบบนี้นะคะ น่ากินมาก ขอชิมเลย หืมอร่อย ข้างในมันแบบแน่นเด้งมากเลยว่ะ ตอนแรกนะที่จินตนาการไว้อะคิดว่า texture มันจะเหมือนพวกติ่มซำกับอะไรที่กินกินไปใช่ป่ะ แต่อันนี้ไม่เหมือนเว้ย เพราะเราว่ามันน่าจะมีส่วนผสมของปลาที่เพิ่มเข้ามา มันเลยทำให้แบบมันเด้งอะมันเด้งเหมือน feel like ลูกชิ้นปลาผสมลูกชิ้นกุ้งอะไรเงี้ย แล้วก็คือหอมสาหร่ายมาก อันนี้อร่อย ขอกินอีกหนึ่งคำสาหร่าย หืม อร่อย เด้งมาก อร่อย เหมือนข้างในมีมันแก้วหรือมีอะไรกรึบๆนิดนึงด้วยอ่ะ ให้ได้เคี้ยวนิดนึง เด้งแน่นสู้ฟัน แล้วก็ต่อมาเป็นในส่วนของปลาสวรรค์จ้ะ แต่ว่านี้คือน้องมีแบบมีไข่มาติดมาด้วย นี่ปลาสวรรค์ ซึ่งคือจะเป็นเนื้อปลาแล้วก็ห่อผักตั้งโอขึ้นช่ายอะไรประมาณนี้ อืม คลาสสิก อันนี้คือรสชาติแบบ อร่อยแบบคลาสสิก อร่อยอยู่แล้วปลาสวรรค์อะดี ต่อมาอันนี้เป็นลูกชิ้นฮ่องเต้ค่ะทุกคนที่เมื่อกี้หน้าตาเหมือนแบบหมูสับเป็นก้อนๆ เดี๋ยวจะขออนุญาตชิม อืม ร้อนๆเลยร้อนๆเลย อือหือแน่น หมู อันนี้เหมือนหมูที่ไม่ใช่ลูกชิ้นหมู แต่ก็ไม่ใช่หมูล้วน อ่างง มันจะเป็นหมูที่แบบเหมือนเกือบจะเป็นหมูเด้ง แต่ยังเป็นหมูสับอยู่ งงปะงง คือมันจะแน่นๆนะทุกคน มันจะแบบอันนี้มันจะไม่ได้เด้งนะคะ เนื้อสัมผัสมันคือแน่น เหมือนเกือบๆจะเป็นลูกชิ้นอะไรเงี้ย แต่ยังมีความเป็นหมูสับอยู่เยอะ อืม ประมาณนั้น แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นขาวๆที่ใส่ลงไปว่ามันเป็นมันหมู ก็คือมันจะมีมันหมูชิ้นใหญ่ๆอยู่ พอกัดเข้าไปเจอมันก็จะแบบกรึบๆ เป็นแบบเหมือนมันหมูเอ็นหมูอะไรประมาณนี้นิดนึง อันนี้คือลูกชิ้นฮ่องเต้ที่กินไปนะคะ ต่อมาเป็นนี่อันนี้เป็นน้องเกี๊ยวปลานะคะทุกคน พอลวกน้ำมันก็จะหดลงมานิดนึง จิ้มลงไปน้ำจิ้มฉ่ำๆเหมือนเดิม ว้าว แล้วก็กินเลยนะครับ อืม เกี๊ยวปลาก็คือเป็นเกี๊ยวปลาที่ ดีมาตรฐาน ไม่ได้แบบว่า วู้อะไรขนาดนั้น แต่ว่า นี่คือเป็นเกี๊ยวปลาที่โอเค ไม่แย่ และนี่ก็คือเนื้อวัวจ้า นี่ เนื้อวัวหน้าตาดูน่ารับทานอยู่นะทุกคน น่าจะเป็นเด้งๆ อืม ถูกต้อง เป็นแบบนุ่มเด้ง อร่อย ชอบเนื้อวัวมากกว่าเนื้อหมู อร่อย อืม แล้วก็อันนี้คือ เสี่ยงจีจ้า ที่ก็ เป็นสาวกเสี่ยงจี lover เหมือนกัน มาแบบชิ้นแบบพอดีคำ อืม เสี่ยงจีไม่มีกลิ่น อืม โอเค เนื้อวัวดี เสี่ยงจีก็โอเคมาตรฐาน เดี๋ยวขอตัวไปกินต่ออีกแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวมา สรุปค่าใช้จ่ายในมื้อนี้ให้อีกทีตอนเช็คบิลนะคะ ว่าสั่งมาเยอะมากๆจริงๆ ไปกินก่อนจ้า และตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วจ้า อิ่มมาก อิ่มแบบอิ่มตาลอย
อิ่มตาลอย
แล้วก็มื้อนี้ที่เราสั่งไปทั้งหมดมากมายมหาศาลนะคะ เป็นยอดรวม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทจ้า มากินกันสามคนนะคะ ก็คือว่ากินหมด จริงๆร้านนี้ถือว่าเยี่ยมยอดเลยนะคะ แบบมีเมนูให้กินเยอะทั้งซุกี้ แล้วก็เป็นแบบอาหารเป็นจานๆหลายอย่าง แนะนำสิ่งที่รู้สึกว่า recommend แล้วต้องสั่งเลยสุดๆ ก็คือผัดหมี่ฮ่องกง อร่อยมาก แนะนำอันนี้คือรสชาติไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็ในส่วนของซุกี้น้ำจิ้มอร่อยมากนะคะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดในหม้อซุกี้ก็คือสาหร่ายทรงเครื่องอร่อยมาก แล้วก็เนื้อวัวนุ่มเด้ง very good ค่ะ ที่ชอบมากๆก็จะเป็นประมาณนี้ อย่างอื่นก็คือถือว่าอร่อยสมมาตรฐานนะจ๊ะ มากินกันได้ถ้าใครมาเยาวราชแล้วอยากกินแบบ feel แบบซุกี้ อ๋อ แล้วก็ถ้าอยากเห็นเราไปกินอะไรที่ไหนหรือว่ามีร้านอาหารแนะนำนะคะ คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนะจ๊ะ เดี๋ยวจะไปลองกินจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย